เย็นๆก่อนอาบน้ำอาบท่าก็ทำซะก่อน ทำแล้วก็ไปอาบน้ำอุ่นๆให้ ให้ผ่อนคลายก็จะสบายขึ้นแต่ไม่ต้องไปลงอ่างนะลูกมาหาไม่ต้องลงอ่างนะ เออไม่ต้องลงอ่าง ทำให้มันดูสบายสบาย ถ้ามีเวลาก็ทำให้ได้ทุกวันทุกวันจะดีมากเส้นเอ็นพังผืดข้อแขนอะไรจะได้ไม่ยึดติด อ้าว ไปหาน้ำทานแล้วเดี๋ยวมาเตรียมปฏิบัติเตรียมสวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลต่อล้นเกล้าทั้งสองพระองค์สืบไปใครยังไม่มีชีตสวดมนต์ชีตสวดมนต์ยกมือ ไปหามาเจ้าหน้าที่ช่วยเอามาแจกให้ที
ค่ะเรียนเชิญญาติธรรมกราบขอบพระคุณที่หลวงปู่แนะนำวิธีทำให้สุขกายสบายใจค่ะกราบ กราบ กราบ
และพี่น้องหลายท่านนะต้องไปไปไม่ต้องเข้าคอร์สโยคะแพงกว่านี้อีกนะก็นิมนต์หลวงปู่มาแจ้งวันนะทุกอาทิตย์ก็แล้วกันครับเพื่อจะได้
ฮะ
เอ่อบางทีไปเข้าคอร์สโยคะหลวงปู่ไม่แพงกว่านี้แล้วก็ไม่ได้ประโยชน์เท่านี้แต่มาที่นี่ดีกว่าฝึกโยคะอีก ก็มีคนฝากบอกว่านิมนต์หลวงปู่มาทุกอาทิตย์ก็แล้วกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ไปปั๊มน้องก่อน
อย่าลืมนะครับพี่น้องผลิตภัณฑ์หอมจังเนาะมีข้าวสารมีผลิตภัณฑ์หอมจังแล้วก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่อยากจะจองรูปหล่อรูปเหมือนองค์หลวงปู่รู้สึกสิ้นเดือนนี้จะเป็นก็หมดแล้วนะครับหมดสิงหานี้ก็ไม่รับจองแล้วหลายท่านยังไม่มีโอกาสอย่างที่บอกครับรูปเหรียญรูปหล่อหลวงปู่นั้นมีความพิถีพิถันหลวงปู่จะจารย์ทุกรูปทุกองค์นะครับก็นับเป็นความเป็นสิริมงคลและเป็นความโชคดีของพวกเรานะครับที่จะมีรูปหล่อรูปเหมือนของหลวงปู่ที่จะจองสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับอยากจะมีบริวารท่านบอกว่างั้นเนาะมีซองผ้าป่านะครับการทำบุญคนเดียวนั้นท่านบอกว่าเป็นผู้เจริญด้วยโภคทรัพย์แต่ถ้าเราเชิญญาติสนิทมิตรสหายท่านบอกว่าเป็นผู้มากบริวารนะมีซองกฐินนะครับที่จะทอดเป็นกฐินสามัคคีที่วัดอ้อน้อยนะครับท่านจะจับรับไปคนละซองหรือตามศรัทธานะครับมารับได้ตรงหน้านี่เลยนะเอาไปเท่าไหร่ก็ไม่ว่ากันนะครับจะกลับมาเท่าไหร่ก็ไม่ว่าเพราะเราเชื่อในความซื่อสัตย์ของท่านอยู่แล้วนำมารับได้เลยนะครับจะเอาไปแจกเพื่อนบอกบุญก่อนก็ได้กำหนดทอดในวันที่สองพฤศจิกายน นะครับวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดตรงกับขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนสิบสองเวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น.ครับ
เขามี เปิดไมค์ดังหน่อย เขามี ชี้แจกหรือยังอ่ะ
มีแล้วเจ้าค่ะ
เออ เดี๋ยว เตรียมตัวเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศล ริมันจติสังราชาตตระโททัพพสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสสิโสพุทธาปิตัสสะภโวอินทมานามหภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธมานาอัตถังสุ ปุริมันจติสังตตระโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัพพันรมานาอัตถังสุสเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทจกาเมตรุวนาคาเนเคหวันตุมิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชราตรวิสเมยกคันทัพ พนาคา ติทันตาสันติกิยังมุนิวรวจนัง สาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา พระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบ
พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบ
พระสงฆ์ทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระสงฆ์ทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบ
ที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มี
ที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มี
ด้วยเดชแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง
ด้วยเดชแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง
ข้าพเจ้าผูกความรักษา
ข้าพเจ้าผูกความรักษา
ขอความสวัสดีมีมงคล
ขอความสวัสดีมีมงคล
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
กราบ
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
กราบ
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
กราบ
ไอ้หนูเปลี่ยนไมค์ตรงนั้นไหมตรงนี้มันดังหรือ หรือมันอยู่ที่จัดเออปรับ โอ้โห นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอ นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมา สัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะ โม ตัสสะภะคะวะโต ขอ นอบน้อมแด่ พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมา สัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะ โม ตัสสะภะคะวะโต นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมา สัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบ โดยพระองค์เองอิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสา ติ สัทธา เทวมนุษย์
สานัง
พุทโธ ภะคะวะ ติ องค์ใด พระสัมพุทธ
สุวิสุ
ทสันดาน ตัดมูลกิเลสมัน บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพวง สุว คนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ ประชากร มาระโอค กันดาน ชี้ทางบรรเทาทุกข์
และ
ชี้สุข เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกมิโยคภัย พร้อมเบญจพิธาจักร สุจรัต วิมลใส เห็นเหตุที่ไกล ไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจ หยาบ สันดานบาปทั้งชายหญิง สัตว์โลกได้พึงพิง มาระบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอ ประนดน้อม ศิร กล่าวบังคมคุณ สัมพุทธ กรุณ ยาภาพนันนิรันดร
กราบ
สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม
สันทิฏฐิโก
อากาลิโก เอ หิปัสสิโก โอ ปะนะยิโก ปัจจตัง
เว
ทิตัพโพ วินโย หิติ ธัมมังคือคุณากร
ส่วนชอบสักอ่อน
ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ทำใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงยน และก้าวกับทางนฤพาน สมยาโรอุดรพิสดาร อันลึกโอราน พิสุทธิพิเศษสุขใส อีกทำต้นทางคันไร นามขนานการไกล ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจคอง ให้ล่วงรู้ปอง ยังโรคอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา
กราบ
สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโน ภะคะวะโต
สาว
กสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลัง เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโยทัก
วิเนยโย
อัญชริกรณิโย อนุตตรังบุญญาเขต โรกัสส ติทรงได้ สาวกพระศาสดา
พระปฏิบัติมา
แด่องค์สมเด็จพระกวัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบัน รู้ทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีรำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอำไพ เชิญแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาโอรสทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจะนับเรือตรา ข้าขอนบหมู่พระสรา พกทรงคุณา นุคุณประดุจจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าพิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัตใส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆจงดับและกลับเสื่อมสูญ
กราบ
อนันตคุณา สัมปันนา ช เน ติชนะกา อุพง ไม หังมาตา ปิตุนังวัง ปะ เท วันทา มิสา ตรังข้า โคนบ ชนกคุณ
ชนนี
เป็นข้าวมูล ผู้กอบนุกูลพูนพ้น พดุงจวบเจริญวัย ภูมิฟักธนุถนอม บ่บำราดนิราไกล แสนยากเท่าไร ไร บ่คิดยากลำบากกาย ตรากทนระคนทุกข์ ถนอมเรียงหรือรู้ไว้ ปกป้องซึ่งอันตราย จนได้รอดเป็นกายา เปรียบหนักชนกคุณ ชนรณีคือภูผา ใหญ่พื้นพระสุนทรา ก็บ่เทียบบ่เทียมทัน เรือที่จะทดแทน จะสนองคุณานัน เท ปูชในอัน อุดมเลิศประเสริฐคุณ
กราบ
ป จิ ระจ ริยา โหนติ
อุ
นุตต
ต
รา นุสา ส กัง ปัญญาวุฒิ กะเร เต เต ทิโน อาเท นะมา มิหัง อันหนึ่งข้า คำนับน้อม
ต่อพระครูผู้การุณ
โอบเอื้อและเจือจุน อนุสาสน์ทุกสิ่งสรร ยังบ่ทราบก็ได้ทราบ ทั้งบุญบาปทุกสิ่งอัน ชี้แจงและแบ่งปัน ขยายอาจให้ชัดเจน จิตมากด้วยเมตตา และกรุณาบ่เอียนเอ็น เหมือนท่านมาแกล้งเกณฑ์ ให้ฉลาดและแหลมคม ขจัดเข้าบรรเทาโรค โมหะจิตที่งุนงม กังขานาอารมณ์ ก็สว่างกระจ่างใจ คุณส่วนนี้ควรนับ ถือว่าเลิศนาแดนไกล ควรนึกและตรึกใน จิตน้อมนิยมคุณ
กราบ
เปิดบทสักกตวาถวายพรพระพร สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวารัง เพราะทำความเคารพพระพุทธรัตนะ อันเป็นดังโอสถอันอุดมประเสริฐ อิตังเทว มนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินัง เป็นประโยชน์แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ด้วยเดชแห่งพระพุทธเจ้า นาสันตุปัตถวาสเพ ทุกขาวุปสเมนตุ ขอสัพพะอุปัตถวาทั้งหลายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงปราศจากไป ขอทุกข์ทั้งหลายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงสงบไปโดยสวัสดี สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง เพราะทำความเคารพพระธรรมรัตนะ อันเป็นดังโอสถอันอุดมประเสริฐ ปริราหุปสมนังธรรมเตเชนะโสตินัง ระงับความกระวนกระวายด้วยเดชแห่งพระธรรมรัตนะ นัสสันตุปัตถวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเต ขอสัพพะอุปัตถวาทั้งหลายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงปราศจากไป ขอภัยทั้งหลายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงสงบไปโดยสวัสดี สักกัตวาสังฆรัตนั งโอสถังอุตตมัง
วรัง
เพราะทำความเคารพพระสงฆ์รัตนะ อันเป็นดังโอสถอันอุดมประเสริฐ อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสตินา เป็นผู้ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา เป็นผู้ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ด้วยเดชแห่งพระสงฆ์นาสันตุปัฏฐวาสัพเพโรคาวุ
ปาสเมน
ตุเต ขอสัพพะอุปัฏฐวะทั้งหลายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงปราศจากภัยขอโรคทั้งหลายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงสงบไป โดยสวัสดี อดิเรกวัสสตังชีวโต ทรงเป็นอยู่